หลังจากแซวกันทั้งโลกโซเชียลเรื่องการเปิดสวิตช์สามปอพาพ่อกลับบ้าน การโหวตนายกรัฐบาลพรรคเพื่อไทย และดรทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี การจากบ้านไป สิบเจ็ด ปีจำกันได้ไหมว่า หากไม่มีรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แมนเชสเตอร์ซิตี้คงจะไม่ยิ่งใหญ่จนถึงทุกวันนี้ ครั้งหนึ่งลุงโทนี่เคยสร้างความตื่นเต้นให้กับคนไทยและทั่วโลก ด้วยการใช้เงินแค่ ยี่สิบสาม ล้านปอนด์หรือประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท จากการเปิดเผยผ่านคลับเฮาส์ที่จัดโดยกลุ่มแคร์ว่าเมื่อปี สองพันเจ็ด อดีตนายกทักษิณได้ให้สัมภาษณ์ผ่าน บี บี ซี ถึงสาเหตุที่เขาตัดสินใจซื้อทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเพราะว่าต้องการให้ทั่วโลกรู้จักประเทศไทยผ่านทางโลกของกีฬา และที่ตัดสินใจเลือกแมนซิตี้ในตอนนั้น เพราะสโมสรเหมือนยักษ์หลับที่พร้อมจะรอปลุก จากนั้นก็สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอล จากการเสริมนักเตะมีเกรดทั้ง มาร์ตินเปตอฟ โรนัลโดเบียงคี เกลสันเฟอร์นันเดส วาเลรี่โบยินอฟ และเอลาโน นักเตะดีกรีทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ การได้นักเตะมีชื่อเหล่านี้บวกกับสเวนโกรัน อีริกสัน ผู้จัดการทีมชาวสวีเดน ที่เพิ่งคุมทีมชาติอังกฤษมา ถือเป็นการสร้างทีมเพื่อก้าวสู่ความยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง ทุกๆอย่างเหมือนจะไปได้สวย เมื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้จากอันดับ สิบสี่ ในฤดูกาล สองพันหก ถึง สองพันเจ็ด ก้าวขึ้นมาเป็นอันดับที่ เก้า เมื่อจบฤดูกาล สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด แต่ทว่านายกทักษิณกลับต้องขายสโมสรหลังจบฤดูกาลทันที ด้วยสาเหตุจากปัญหาการบริหารประเทศ จนเกิดความไม่มั่นคงทางการเมืองไทย เป็นเหตุให้คณะกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐ ทำการอายัดทรัพย์สินจำนวนหลายหมื่นล้านบาท ทำให้อดีตนายกไม่สามารถบริหารทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากการขาดสภาพคล่องนี้ ท้ายที่สุดลุงโทนี่จึงจำใจขายทีมให้กับกลุ่มอาบูดาบีของชีคมันซู เป็นเงินถึง สองร้อยสิบ ล้านปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท จากวันนั้นจึงเป็นจุดกำเนิดเรือใบสีฟ้าของกลุ่มทุนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กลายเป็นทีมที่สร้างความสำเร็จมากที่สุดของลีกฟุตบอลอังกฤษในยุคปัจจุบัน ไล่ตั้งแต่แชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกกับโรเบโตมันชินีจนถึง สี่ แชมป์ในยุคปัจจุบันกับยอดกุนซืออย่างเป๊ปกวาร์ดิโอลาและยอดนักเตะอย่างเออร์ลิง เบลฮาแลนด์และเควินเดอบรอยน์